เธอนี่มายืนตรงนี้นี่มามีมีมะพร้าวด้วย มี baby shark ด้วยนี่ baby shark มีแคปปูโอ้โหหล่อมากเลยหันมาแล้ว หันมาแล้วคนเก่งอาเธอร์อาเธอร์หันมาให้คุณแม่หน่อยยิ้มหวาน เป็นตัวฉัน เป็นความรักอันแสนไกล ที่ดาวดาว ในฟ้าไกล ครับ อุ้ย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 ว้าวทะเล ว้าเย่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 ทะเลก่อนเร็วเย่เย่อาเธอร์ครับอาเธอร์ครับพ่ออยู่นี่อาเธอร์ครับพ่ออยู่นี่พ่อครับก่อนจำเลอะไหมเลอะเปล่า
เป็นไรลูก อาเธอร์ อาเธอร์ครับ ทำไม ไปไหนอะเอ้ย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 ไปไหนอะครับ ที่ปัดน้ำฝนของรถก็ปัดปัดปัดไปปัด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 ที่
น้องอาเธอร์หยิบ น้องอาเธอร์หยิบของลูก เนี่ย มาเล่นทางนี้ หยิบมาเล่นทางนี้
หยิบเนี่ยหยิบ
หยิบ duck มากับบอล yellow น่ะ หยิบมา
เออ
หยิบเอามาไว้ตรงนี้
เล่นไหมแม่หน่อย ของเล่นไหมแม่หน่อยเร็ว
หน้าบอลน่ะอาเธอร์บอลน่ะ
ของเล่นอะไร
บอลหยิบมา อ่ะหยิบมาลูกมาเล่นตรงนี้ เอามาเล่นตรงนี้ ขอบคุณครับ หยิบมาให้หมดเลยเนาะ หยิบมาให้
ด้วยบอกด้วย
โอเค เก่งมากเลยลูก ขอบคุณนะครับ อ้าว ไปหยิบทันเปล่าอาเธอร์ เร็ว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 วิ่งมา <laughs> ขึ้นกินตูดอ่ะ
ตัวขึ้น
ขึ้นกินตูด
ขึ้นไล่
อะไรครับ อ้าว ลูกเป็ดอ่ะแม่ทำให้นี่ลูกปลาติดปลา นู่นดูดิอาชีส อาชีส อ้าวสูงว่ะว้าว โอ้อาเธอร์ขุดเลยอาเธอร์ขุด
เก่งจริงค่ะ แล้ว
อันนี้คุณแม่ขุด
โอ้ยคุณชาพาน
ขึ้นสะพานเหรอ ว้าวแม่ทำภูเขาอะเธอดู ว้าวแม่ทำภูเขา สูงป่ะเนี่ยแม่ทำว้า อาเธอร์ขุดดิขุด อาเธอร์เอานั้นขุด นี่แม่ทำภูเขา อ้าว มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้แบบ นี่ไงคุณแม่ทำภูเขาไปเลย พ่อไปเข้าน้ำลูก อันเธอมาทำภูเขานี่คุณแม่ทำภูเขา อ่า ขุดเลยอ่ะเธอเอาอันนี้ขุดนี่นี่ทำแม่ทำให้ดู ตักขึ้นมานี่ จึ๊กตักขึ้นมาเออถ้าตักขึ้นมา ถ้าตักขึ้นไปเลย โอเค ตักขึ้นไปเลย เก่งมาก อาจจะตักใส่รถเลย โอ้เก่งจังเลย น้องไปเล่นไหนอะ รถอยากเก็บอันนี้ไว้หน่อย ยิ้มให้พ่อหน่อยยิ้มให้พ่อหน่อยเร็ว ก็ยิ้มให้พ่อหน่อยเร็ว ยิ้มให้พ่อ ยิ้มพ่อ เร็วยิ้มเร็วยิ้มแง่ๆให้พ่อเร็ว อาเธอร์ยิ้มหน่อยเร็ว
ทำอะไรกันอะไรสด ถือแป๊บ
ทำไรอ่ะ น้องเธอทำไรอ่ะ พ่อคันน่ะ
น้ำอ่ะ
โอ้ ฮะ
น้ำหรืออะไร
น้ำมั้งเมื่อกี้แม่โดนอ่ะ
น้ำหรือทราย
เออน้ำดิพอไฟเล่นตั้งนานแล้วไม่เป็นไร
สนใจ ไอ้พวกเด็กๆ
อาเธอร์ชอบไหมครับ อาเธอร์ทำอะไรครับลูก เอาอะไร เอาทรายใส่รถเหรอ น้องอาเธอร์เอาทรายใส่รถดำเหรอพ่อลูกแอบลูกบอลไว้ <laughs> เดี๋ยวหาไม่เจอ
เอาหมกไว้ไหมหมกลูกบอลไว้ไหมนี่อะไรลูกบอลเนี่ย หมกไว้ปะ อะไรอ่ะ
<laughs> ตัวอะไรอ๋อ ม้าน้ำ
อ๋อน้ำแอบมาน้ำไว้ แอบมาน้ำไว้
ทำไมครับ น้องอาเธอร์ ใช่ครับใช่ครับ เธอครับ ดูนะ น้องเธอทำอะไรลูก
เธอทำไร น้องเธอทำไร
ไปเล่นบ่อกัน
ไปไปเลยเล่นน้ำเปล่า ตามลงไปดูตูดจำเบ้าเลยเปียก
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอ๊ะ แม่ติดกลับบ้าน ทางนี้ลูก มันชนก่อนแล้วมันค่อยเตะ ไอ้ลงสระไหม เออลงสระไหม
ไม่มีวันจะเป็นหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันมันมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตที่คิดให้เราพบเจอเธอก็เธอไว้ให้นานเท่านาน
เธอดูแล้ว นะ ว้าว สวยมากเลย ว้าว ว้าว เดี๋ยวเช้าค่อยเก็บไหมเนี่ย
ฮะ
เช้าค่อยเก็บอะไรเงี้ยโยนไปเนี่ย
เออโยนมาเดี๋ยวเช้าก็เก็บ
แหมคนอื่นเขาก็เก็บไปเลยไหม
ไม่เก็บ เอาอีกอันไหมหมดแล้ว ถือไหม
ไม่ถือ เนาะพ่อจุดแล้วพ่อจุดแล้วลูก เฮ้ยพ่อพ่อปล่อยเลย ว้าว สวยปะ
ไฟ ไฟไหม้
ใช่ ไฟไหม้อ่ะ
รถไฟ
โอ้
รถดับเพลิง
ได้เดี๋ยวเรียกรถดับเพลิง ว้าว
ช่วย ดับเพลิงช่วย
ครับ
อยากไป
กลับบ้าน
อยาก อยากไป
นี่แหละวะ วันนี้น้องต้องนอนนี่นะลูกนะ
อยากแม่นี่
มานอนกับคุณแม่ดีกว่า
อยากไป
เอาหมี มานอนกับคุณแม่มา มีหมีด้วย โอเคไหม นอนกับคุณแม่
I, I, I'll make you mine. I, I, my mind. 'Cause I got you in my, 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 my mind. Babe, I want you.
จำว่าจำแพง จำแพง ลุง ลุงจำแพง
ไหนหันมา ยิ้มแง่แง่ให้แม่หน่อย ยิ้มกุ้มกิ่ม ยิ้มกุ้มกิ่มยังไง ยิ้มกุ้มกิ่มยังไง ฮัมตี้ดัมตี้ร่วงลงกำแพง ฮัมตี้ดัมตี้ ร่วงลงอย่าง
ลุงจำ
เก่งมากเลยครับ วันนี้เป็นวันแรกที่น้องอาเธอร์ใส่รองเท้าเองได้นะ โอ้โห ใส่ถูกด้วย อาเธอร์เก่งมากลูก แล้วหนูจะใส่รองเท้าไปไหน แม่ แม่บอกว่ามันไอ้นี่นะ เออเออ
จังมาก
เก่งมากอ่ะ clap your hand ใส่เองด้วยอ่ะ อือหือ เก่งจังเลย แม่ภูมิใจสุดๆเลยครับ แม่ภูมิใจมากดวงใจของแม่
ไม่ใส่ไม่ใส่รองเท้า
น้องอาเธอร์ใส่รองเท้าใช่ อย่าไปเล่นข้างพี่ล่างกับพี่เขาก่อนป่ะ นี่แล้ว อยู่กับคุณพ่อได้ป่ะ ว้าว <laughs> ชอบไหม ชอบป่ะ
ไหล ก็เลย
ครับ เอ้ย น้องอาเธอร์ เดี๋ยวแม่ไปเก็บลูกบอลก่อนได้ป่ะ ไว้ เอา เอาโยนขึ้นไปข้างบนลูกอย่าหาย โอ้ ว้าวนู่นย่ามาเธอเรียกย่าเร็วย่าค่ะเรียกย่าครับเร็วเร็วอ่ะย่าเล่นด้วยย่าเล่นด้วยย่าครับเกือบไม่ทันน้ำขึ้นแล้วแม่เกือบจ้ะแล้วคอลีนเยอะมือแหกไปหมดเลยอาเธอร์ไอ้นี่เลย
เขาเล่นไหลพวกไอ้นี่ไงพอนั่นเขามาดูดดูดไอ้นั่นเขาบอกเติมคลอรีนเติมอะไรเขาว่างั้นน่ะ
จ้ะ
ฆ่าเชื้อน้ำยาเยอะ
น้ำยาเยอะแสบตาโอ้
นี่นะเธอเธอมาดูหอยนี่
เอาเอานี่ไปขุดกับย่าเร็ว
เธอนี่หอยคานได้ด้วยดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
ว้าเร็วเร็วเร็วไปดูเร็ว
นี่เธอดูหอยนี่
อู้อู้
นี่หอย
อ้าว
อ้าว อ้าวนี่หอยนี่
แล้วพี่เขาจะเดินนะน้อง
นี่นี่หอยเดินได้ด้วยนะนี่นี่
น้องแกล้งๆพี่แล้วล่ะ
เจงเก้นะเจงเก้นะ
ว้าว
เจงเก้
ว้าว
อายมันก็มีหอยหวานเหมือนกันนะอ๋อปูเสฉวนนั่นนี่อาย
จ้ะ อ๋อ
ปูเสฉวนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อปู
เนี่ยเนี่ยปูเสฉวนที่มันหนีบมีกล้ามหนีบ
จ้ะ นี่อาเธอร์ปูปูเร็ว
ปูปูเสฉวนน่ะออกเลยปูเสฉวน
โอ้เกือบไม่ทันแล้วลูกตอนแรกนู่นไม่ไม่มีน้ำเลยเนี่ยอืมไปดูเลยค่ะเดี๋ยวรอลมมันมาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวมันก็หมุนอ่ะหนูตั้งให้มันตรงๆ
ก็ยังไม่ขึ้นเลยนะมันลงแห้งไปแล้วเนี่ย
ไงสวยไหมสวยไหมชอบชอบทะเลโหหนูชอบทะเล happy ไหม happy ไหมครับหนูไปเล่นทางนู้นลูกไปเล่นทางย่าหนุน
มานี่มา
หนูไอ้หนูไปเล่นทางนู้น
น้ำเยอะแล้วมางี้ลูก
ไปอาคารไปอาคารไปอาคารไปคานไปโอ้โหน้องชอบทะเลอ่ะว่ายน้ำต่อมแต้มเลย
นี่น้ำมาเยอะแล้วเธอมานี่ลูก
แม่จับรับปู
ได้ไปเล่นตรงนู้นนี่อย่าเป่าบับเบิ้ลให้ปะได้อะตัวอะไร
โอ้ยอายระวังเขาเหยียบหอยนะหอยพวกนี้หนามทั้งนั้นเลยหอยหนามเยอะน่ะน่ หอยเนี่ย ตัวมันเป็นตะปุ่มตะป่ำเยอะไปทางนู้นเถอะหอยเยอะ
อาเธอร์ไปเล่นทางนู้นเร็วป่ะลุกเร็ว
ไปเดี๋ยวหอยบาดขา
นู่นไปเล่นทางนู้นนู่นตรงกังหันนู่นป่ะ อาเธอร์ไปตรงกังหันนะ
อายอาหารทะเลมาแล้วแน่เลย
ไปตรงกังหันน้องอาเธอร์ป่ะคนเก่งเดินไปตรงกังหันกังหันน้องอยู่ไหน ไปเล่นตรงกังหันครับ น้องมาไกลแล้วลูก
ใช้ยัน ใช้ยัน
มอไซค์แล่น ไม่ได้ยินนะแม่เสียงดัง ไอ้หนูไปเอาลูกบอลมาไปนั่งเล่นตรงกังหันลมหนุน เอาบอลมาหยิบไปไปหยิบบอลมา หยิบมาครับ เอามาเล่นตรงกังหันลม เดี๋ยวเราจะเล่นตรงกังหันนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลอะก็ไม่เป็นไรลูก เราเล่นตรงกังหันลมนะโอเคไหม โอเคเพราะคุณแม่จะได้เห็นไงเห็นกังหันลมแล้วก็ได้เห็นหนูใช่ใช่ไหมเห็นหนูใช่ไหมลูก ลุย ตัวแสบ โบ๊ทเรือใช่เมื่อคืนมีโบ๊ทเรือด้วยนี่ไงน้องอาเธอร์ก็มีอะโบ๊ทเรือเนี่ย อ่ะไปหยิบโบ๊ทเรือมาเล่นเลยอ่า อือหือเป็นไง
บอยบอยใหญ่บ้าเลย
โบ๊ทเรือใหญ่เบ้อเร่อเลย
ไม่น้ำ
อ่า
บอยใหญ่บ้าน้ำ
ครับ นะเมื่อกี้เป็นไรนะ
ไงทองไง
อาเธอร์ว่าไงอะเมื่อกี้ไงท้องไงไส้เหรอ ชอบไปยิ้มหวานก่อน
โอ้ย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 
อาเธอร์ไม่เฟี้ยง
อาเธอร์เนี่ยมันแล้วมันขึ้นหัวน่ะ
รู้ไหมว่าไม่เอา
แล้วทีนี้เต็มเลยเต็มหัวเลยอะทรายอะ อ้าวลอยไปไหนแล้ว
อาเธอร์ตื่นยัง
ยังไม่ตื่นนะลูก
ไม่ยอมตื่น เธอ เธอตื่นยัง
ปล่อยปล่อยครับปล่อยครับปล่อยครับ
ตื่นค่ะตื่นโอเคโอเคโอเคอ่ะนอนนอนนอน อ่ะปู่ไปแล้วตื่นไหม ที่ไหนอะ ป่ะ ไม่ใช่ อ๋อคุณแม่เปลี่ยนเพื่อนให้ก่อนมา ไปเล่นทะเลปะ
ทะเล
ทิดาเลทิดาเล
อีกาเล อุ้ย ไม่ลงไปไม่ลงอาเธอร์
ปล่อยพ่อปล่อยปล่อยอะอยากลงลง
แต่ลงไปนะทรายดูด จมน้ำกรอบ
จมน้ำก็อยู่เนี่ยแหละตายเลย
แอบแอบเอาแอบ
อุ้ย อาเธอร์ขึ้นมาเล่นข้างบน
แม่เดินไป
อาเธอร์ตามแม่มาอาเธอร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่หนีแม่หนีแม่หนีเร็ว ไม่กลัวไม่กลัว
อุ้ย
ไม่โดนหรอก มาแล้ว เล่นทะเล
อาเธอร์
อาเธอร์อย่าจมมาแล้วพ่อปล่อยพ่อปล่อย พ่อปล่อยเลยเด็กไม่รู้เรื่องขึ้นมา หนู sit down ตรงนี้ sit down here
ไหนคิดดาวคิดดาวนี้อ่ะ
นี่ ไม่ขึ้นชนน้องเธอเลยเหรอ ว้ายว้าย ฉลามกัดตูดแล้วมั้งน่ะ เขาทำอะไรกันอ่ะเก็บหอย
เก็บหอยกันเก็บหอยกัน
เอาไปทำอะไร
ไปดูไปดูกันนะ
เอาไปทำอะไร
ดองดองกินได้ หอยเสียบแล้วที่แบบเขาขายกันตามบางแสน
อ๋อ อาเธอร์มาเล่นทางนี้ลูกพี่เขาทำ
เออมานี่ลูก แกล้ง
พี่
เขาทำอะไรอยู่ดูดิ อาเธอร์ตกลงไปจุ่มนะ
เดี๋ยวตกน้ำตุ่มนะ
ฉลามกัด
เออ ฉลามกัด
มาทางนี้เลย ไม่ช่วยแม่ไม่ช่วย แม่หนีหนี
ขึ้นมาแล้วอ่ะ น้ำเริ่ม
อาเธอร์ไม่แกล้งพี่อาเธอร์ไม่แกล้งพี่
เข้าไปไหม
น้องน้องไม่แกล้งพี่ลูกอาเธอร์มานี่ รถลุย
ลุยน้ำทุกคัน รถลุยน้ำ